อ๋อขออนุญาต
คุณยักษ์
เลยครับ
ออกรูปแล้วออกรูปแล้ว
อะไร
ออกรูปแล้ว เขียนแปลนมาให้ดูเลยโอ้โห
โอ้ฮันเตยักษ์ <laughs> ทุบทิ้งเลยเหรอครับเนี่ย
หมดเลย หมดเลยเหรอเด็ก
ใช่เรา จะปรับระดับตรงนี้ให้ถมที่แล้วก็ เทพื้นคอนกรีตให้มัน slope เอียงมาตรงนี้เวลาเราทำความสะอาดจะได้ง่าย ตะกอนอะไรพวกที่บล็อกมันก็จะไหลมารวมอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะร้อน
ไป เอาขยับ ไปนะ หายใจมันหันใจไม่ดีเว้ยโอ้ย
ไปโรงเรียนมาไหมครับวันนี้ <laughs> อ้าวมา เป่าโอ้โห
ปึ๊บ ชนให้นี่ฮะ หมุนหมุนหมุนเดี๋ยวต้องโดนสักที หมุนไปหมุนมา
นั่นนั่นนั่นระวังเท้านะระวังเท้า ระวังเท้าเจ็บ <laughs> ไป โดดโดดโดด
เมื่อเช้าปั้นตรงนี้ค่ะวันนี้ปั้นส่วนนี้ค่ะ ปั้นส่วน
ระวังเหล็กนะครับ
เนี่ยก็ทำ
ดูทิ่มเท้าเอา
เป็นเขตก็ทำ บอกที่ทำ
โอ้ปุเตเกิร์ระวังเด้อระวังไปเตะน้ำเขาหักเด้อ
เดี๋ยวเท้าทิ่มนะ อยู่ข้างบนนั่นแหละไม่ต้องลงมาเดี๋ยวเจ็บ
ลงมาลูกมันมีเหล็ก
อยู่ข้างบนนั่นแหละ
ตรงนั้นแหละเดี๋ยวหลวงปู่ก็เดินไป
ตอนนี้มันแหลมมันแหลม
มาทางนี้
เดี๋ยวก็เตะเล็กเขาหักเด้อล่ะ
ไม่ดีกว่า กลับดีกว่าเดี๋ยวเจ็บเขาฉลาดนะโมนี่
กลับนะไปแล้ว
เขารู้
ไปมาไม่ได้ ตามร่องน้ำไม่ได้ มัน
<laughs>
อันนี้กั้นเขตแดนนะนี่ ร่องน้ำ
เราจะเดินไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวปีใหม่ได้เปิด
พลาสติกมัน
ร่มโพล่มไทร
ถูก ปิดแล้ว
มันโดนทับไว้หนีไม่ทัน
ยกก้อนหินออก ดูว่ามันคืออะไร
ภูเขาไม่ได้เคลื่อนอะไรเท่าไหร่ไม่รู้เขาไป รอให้ฝนมันซาหรือเปล่า รอให้ลูกรังมันแห้งเปล่าเลย คัตเทอร์พิลล่า ตัวบ้งตัวบ้งคัตเทอร์พิลล่าเนี่ย
เชื่อ
<laughs> ตัวอ่อนผีเสื้อตัวบ้ง
พระอภัย
มาแล้วนั่นน่ะเมฆดำมาแล้วน่ะ
โอ้ฝนตกแล้วนี่เมฆฝนมา
ผีตากผ้าอ้อมละ
เนี่ยตรงอย่างเงี้ย
หมดแล้วพี่ตาเขาออก
<laughs> ผีตากผ้าอ้อม
หมดแล้วแสง
ผีตากเสร็จแล้วก็จะไปนอน
เย็นแสงไอ้หมดนี่หมดแล้ว
เอ๊ะตากผ้าอ้อมมันก็ไม่แห้งดีอย่างนี้ ผีอะไร <laughs> ไม่รู้จักตาก
มันลูกโตหมดแล้ว
<laughs> อันนั้นเด็กมันทำอะไรจะ
นู่นไงดูดิ
คิดสั้นเปล่า
มาเซลฟี่กัน
ต้องกระจก <laughs> ผีตากผ้าอ้อม เที่ยงไม่ยอมนอน
ปล่อยจริงนะ
นี่มันลงมาเตี้ยแล้วนี่เดี๋ยวมันก็ ตกแล้วนั่นนะ เตี้ยลงเตี้ยลงแล้ว สารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ย
โกหกคนเองโกหก
สารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเอ
เด็กจะไปใส่ถุงไว้ให้เหมือนเดิม
บอกโกหกโกหกมันบอก
อ
โกหกเอง โกหก
เตี้ยลงเตี้ยลงสารวัน สารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเออ
เอาไว้ทดร้องไห้เลยเนี่ย
ไปลองดูเลยครัวเขาก็ยังกินเลยเนี่ย
เพลงฉัน ทำไมเพล
แก้ว
งฉันเป็นอย่างนี้เหรอ
มีเห็ดมีเห็ดสงสัยจะแกงเห็ดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันต่างระดับ
สงสัยแกงเห็ดเนี่ย
โอ้เมื่อกี้เห็นแมวอยู่ไวๆอ่ะแมวนู่น
แมวหลบแล้ว
โอ้ยแมวขโมยค่ะ
โอ้ยเห็ดนางฟ้า นางลมของเราเองนะเนี่ย
ของเราเองค่ะ
นี่มะเงาะเนี่ยมะเงาะ
อันนี้เงาะอนุบาลยังไม่โต
อันนี้มะข้าวมะข้าว
ผักบุ้ง
แจว
ก็ปิดไว้ก็ปิด
แล้วมาปูตาน
โอ้ยแมลงเข้าไม่ได้เลยอย่างนี้
ไม่ได้
ปิดไว้สนิท
บันมะพร้าวก็บูปีมะพร้าวมาลุมมะพร้าวมะพร้าว
ข้าวข้าวข้าว
โอ้ย
แม่ประนอมก็มาดูสิแม็กกี้ก็มา
เนี่ยแมงวี
รอมัน
หมด
ให้ไปฟังธรรม
พอรถมาจอดแล้วเขาขนของ
เผือกอยู่นี่กลมๆหง
เพราะว่าวันนี้เขาเอาถาดไปลงนา เขาเอาถาดกองหน้า
นี่เขารถกระบะมาจอดปุ๊บเลยขนทั้งหมดเลยมีคนไง
มีนาไหมครับ
นะ
มีนา นี่นะ
เป็นนา
ตอกา ไม่ขาดไป เอาไปลงไว้ไปจอดไว้เฉยมั้ง ไม่ รถ ก็เอารถมาหยอด
โอ้ช่างไฟ
นี่ ติดตั้งไป อ๋อนี่ ตั้งไฟ
ไหนก็ติดกระบองเนี่ยนะ
ที่ติดตั้ง
ที่จับ ตั๊กแตน
ที่ติดตั้ง
กระบองสมัยใหม่ นั่นนั่นนั่นกางเกงไม่ใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีกางเกงเลยนะ
สนุกมากเลยโอ้นั่นน่ะ
โอ
มีอะไรกินบ้าง
้ กินอะไรเข้าไปนั่นนะงับงับอะไรอ่ะ
นี่ สอนลูกมัน
ลูกมัน
สอนแล้วนี่
กินตามภาษา
วันนี้กล้ามีกระดูกกินดีๆหลายๆพอไปอยู่ไม่อยู่ในมุมมีกล้ามุมมีกระดูกกิน
โอ้ย
เจ้าของ ไม่อยู่
โยม มีโยมญาติธรรมอยู่ที่บ้านลูกฝากหมาเลี้ยงเขาก็เอาไอ้ ต้มผักอะไร ไม่กล้าเอาเนื้อให้กินก็เลยให้หมากินมังสวิรัติหมามากินมังสวิรัติตอนนี้สามีมาเห็นก็บอกว่าโอ้ยขนาดหมายังให้กินมังเลย พูดประชดกับภรรยา
ระวังเด้อระวังมันเล็กเขาหักด้วยนะ
รถพัง
โน่นเดินไปดูนาโน่นเขาไปที่นาหมด
เป็นไงนาเป็นไง
นี่
เจ้า เพชรป่ะเจ้าเพชรป่ะ
ช่วยทำไป ก็ได้
เอ้ยไปรับ
จะกลับไปนอนแล้ว
บางอ่อนก็เรียกขาเนาะ
บุกไม่ได้บุกหน้านี้ไม่มี หน้าฝน
ยังไงบุกเต็ม
ไม่ได้เหรอ ลงหน้าหนาว นี่ไงบอกค้างตัวรถ นี่ไงค้างตัวรถ
มันมาแล้ว
บุกมันบุก มันบุก เอามาติดไฟเนี่ย
ติดกระบอง
อ๋อร้านแล้ว
ก็ติดกระบองกันยังวะ
ดู safe ดี
โอ้สับปะรดร่วง
แล้วหวาดเสียว
ไม่ใครกินกินได้นะครับเนี่ย
ได้กินได้ ร่วงมากินได้
ปี
ปอกแต่งเรียบร้อยก็
นี่จะมาที่คือ
ก็พราวเขาดูสวนนี้อยู่
นี่คือตกท่อเนี่ยขึ้นไม่ได้เลยนี่
ของนั่งศาลา ดอยคำออกมาใช่ไหมคะ ปรากฏว่าถุงท้ายแถวเหลือค่ะเหลือเกือบเต็ม
เที่ยวไม่มีใครกินหรอกสับปะรด
มีเสารถดอยคำด้วยเหรอ
ค่ะคือก็เอามาถวาย
โอ้ยกล่องอะไรเต็มเลย
แต่ว่าเสาวรสที่เป็นลูกมาหมด
ลงไปเดี๋ยวก็ไปแพ็คของต่อครับ
นั่นไงเห็นดวงไฟติดข้างบนนะฮะเด็กเขาติดกันนะ
กระบองสมัยใหม่เลย
สว่างไหมอาร์ต สว่างไหม สว่างดีไหม
อ๋อลองสามหลอดสว่างอยู่ครับ
สว่างอยู่นะ
เขาให้เขาคำนวณให้อยู่ครับ ครับ เป็น LED ครับ
แล้วนกมันจะขึ้นไปขี้ไหม
โอ้มันขี้อยู่แล้ว
ไม่แน่ใจครับ
ดูแล้วไม่น่าจะรอดนะเนี่ย
ครับมันตอนนี้มันอยู่ตามซอกของอาคาร
มันแบบโอ้โหทำรังให้มันอยู่เลย
มันมาทำรัง
เหมือนสร้างฐานทัพให้มัน
มันไม่แยกกระดิกนะ มันไม่แยกกระดิก
ถ้ามันเคลื่อนได้มันไม่น่าจะอยู่นะฮะ
ครับ
มันโยกไปโยกมาอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเบา
นกมันตัวเบาเลย
ไม่แน่มันเล็งก็ได้แหละ
เอ้าแล้วจอซีนีมาหายไปไหนแล้วจอ
โอ้นั่นมันอยู่ตรงนั้นนะนก โอ้ บอกหลวงปู่ใจดีสร้างบ้านให้อยู่แถมส่องไฟให้ด้วย บ้านมีไฟด้วยนะดูดิ ติดไฟให้ด้วย ปลูกข้าวให้กินอีกต่างหาก
นี่ก็ยังไม่ได้เอาแต่ง
มันงอเยงเทิงแล้วมันก็ขี่ใส่นั่นน่ะ
แล้วติดกระดาษไว้ยังไม่ได้เอาออก
นี่ไงคะนี่ไงคะโมเดลอย่างเอียงนี่เลยค่ะ
นั่นก็เอี้ยงนั่นเอี้ยงนั่นอยู่นั่นน่ะ
นั่นน่ะทั้งเทิงนั่นน่ะ
จังหวะนี้ก็อย่างนี้เลยค่ะเอียง
เอี้ยงไงอยู่บนไฟเลยนั่นน่ะ
แล้วมันก็ขี่ใส่
เดี๋ยวคนมาอยู่มันก็ไล่มันหนีได้ ยังไม่เปิดให้คนมาอยู่ หรือมันจะไล่คนออกไป
เอ้ยมันอยู่แล้วไม่เดี๋ยวมันไม่อยู่แล้วจะเหงา
<laughs> มันร้องเจ๊ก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 
แต่พวกเนี่ยมองงามมองงามมันขี่ใส่เมดเนี่ยนะ
ทีวีนั่นน่ะอันนั้นน่ะ <laughs> ตู้ทีวี
เพราะว่า ปั้นรูป เพราะว่าทำรูปพญาแร้งเนี่ยถ้าทำรูปเกี่ยวนกอินทรีเนี่ยนกอาจจะไปนะ ไม่ตาย
เราเอาหินออก
ของเรานี่เมืองยักษ์เพราะว่าตัดหัวลิงเสียบประจานไว้เต็มไปหมดเลย
ยังไม่โต ไม่ตายแต่ไม่โต
นะ เราเมืองยักษ์เปล่าเนี่ยตัดหัวลิงไปเสียบไว้
ใช่ ใช่ ใช่
บอก
ไม่มันถูกฤาษีสาปอ่ะ
อ๋อ
เด็ดหัวหมด
อันนั้นมันมีหัวยักษ์หรือหัวลิงไม่รู้นะ
ลิงหัวยักษ์มีหมด
มียักษ์ก็มี
หัวยักษ์เหรอ
มีทั้งหัวยักษ์ทั้งหัวลิง
ยักษ์ก็มี
โอ้
หมด
เมืองนี้ทั้งจัดการทั้งยักษ์ทั้งลิง
โดนฤาษีลูกเดียว
มีทั้งสองหัว
ทำไมน่ะ
ไม่เดินเสื่องๆมา
เออโควิดหรือเปล่า
เด็กคนนี้
โควิดหรือเปล่า
ป่วยโควิดว่าเดินเสื่องๆ
<laughs> ทำหน้า
ยังกินข้าวเลยเฮ้ย
เสื่องๆอ่ะ สงสัย
ฮะ
<laughs>
หมดแห้งทุกคนบ่ได้กินข้าวเด้ กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
ไม่รู้
เป็นไง
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฮะ อ๋อนี่มัน ได้ยังซ่าๆเว้ย ไปกินข้าวไปจะได้ยังเร็วๆ
<laughs> ไม่รู้เรื่อง
เด็กม .1
ท่านว่าทำไมเรียบร้อยเดินเรียบร้อย
มันยังไม่ได้กินข้าว
คือทอดบ้านแล้ว ฮะยังใหม่อยู่คือทอดบ้านนะ
เด็กม.1 มั้ง
ว่าอยู่กับพ่อกับแม่มันแอลได้หมดมาอยู่ในแอลก็บ่ได้เว้ย
ตกเย็นนะเนี่ยแบบโอ้ยคือทอดบ้านเด้อ
โคมัตสุโอ้นี่มันชนอะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้ยนี่ใส่ก้อนเดียวนี่ถ่วงน้ำหนักมันต้องใส่
แบบ
มันช่วง
ก้อน
น้ำหนัก
<laughs>
แค่นี้
มันยกข้างหน้าไง
เล่นอย่างนี้เลยนะถ่วงน้ำหนักด้วยหิน
มันจะยกได้เยอะๆมันก็ถ่วงข้างหลัง
เครื่องสั่นสะเทือน
ใสเสมอแม้นมาลัย
โอ้โห
ไปเรียนเหรอ เอา
โอ้ยขึ้นได้บ่ล่ะขึ้นได้บ่ล่ะว่า
เจ้าขิง โอ้ย ลูกขิง
เฮ้ยต่อไปเขาจะปิดแล้วมองเลยนะ
ต้นตาลยังรออยู่
พาน้องมาเลี้ยงที่นี่
ไม่เหลือสภาพเด็กเด็กตอนนั้นเลยเด็กตอนนั้นอย่างซน
เอามากินข้าวคู่มือ เป็นไงขึ้นคู่มือล่ะ
อันนี้ไม่สูงแต่ออกข้าง
อ้าว
ไม่หรอกพักเยอะใช่ไหม
อันนี้เขาออกสูง
ตอนติดโควิดอ่ะพักเยอะ
ใส่เสมอออกข้าง
แต่ว่าหลังหายแล้วมีคนแต่คน
เขาตัวสูง
โอ้ย
อยู่ไหวนะ โอ้เสร็จแล้วเหรอ
พักยกพักยกอะไรเสร็จ
งามดีภาค
เห็นอยู่แล้วมันยังไม่เสร็จมันพักยกจะเสร็จยังไง
บ่ใส่เสื้ออีกต่างหากเลยนะ
ลุงไม้ล่มไม่เห็นหน้าเลย
ยังไม่ต้องอยู่นู่น
ยังอยู่เหรอ
ครับ ครับ ฮะ
<laughs> เขาไม่ต้องเขียนหรอกลุงไม้ล่มมาอยู่ในหัวหมดแล้ว
ปิดทางขึ้นแล้วเนี่ย ปิดทางขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นได
เป็นได้นั่นไงหลวงพ่อคำคิดมาแล้ว
้
อุ้ยไม่ดีมั้งเพราะท่านเดินไม่ไหว
ยกรถออก
เนี่ย
ที่คิดแบบไว้ก็จะทำทางให้
เดินมาด้านนี้ดีกว่า
ผ่านหน้าน้ำตกได้จะออกแบบคล้ายๆหินไทซานที่มันเป็นสะพาน
เป็นยังไงฮะ
เป็นหินแล้วก็น้ำลอด
มีสะพานมีหินมีน้ำลอด
โอ้งั้นเลยครับ
โอ้โหเรานึกไม่ออกเลย
โอ้ยน้ำรอดมันก็เสียน้ำเปล่า
นึกไม่ออกเลย
มันคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำมันจะต้องออกมาข้างนอกมาด้านหน้านี้อยู่แล้ว คล้ายๆว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันไม่งั้นไม่มีทางเดินเลยนะ เพราะว่า
น้ำรอดมันก็เสียน้ำประปามันไม่ได้โชว์น้ำ
น้ำมันจะโชว์ออกข้างหน้าหมดนะครับแต่ว่าเราจะทำแบบ
มันจะขึ้น
จะให้มีทางเดินได้บ้าง
ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
บันไดนี่ขึ้นบันไดนั่นนั่นบันได
ให้ทางเดิน
มีน้ำตก
นั่นบันได
ได้บ้าง
มาออกข้างหน้านี่หมดแหละแต่ว่าก็จะให้คนเดิน ได้ด้วย
มันมาไม่เห็นภาพเท่าไหร่
เดี๋ยวเราลองเทสดูไม่รู้จะได้แค่ไหน เพราะว่างั้นไม่มีทางเดินเลย
อย่างนี้เหรอมันเตเป็นสะพานอย่างเงี้ยฮะ
เป็นน้ำตกหมดเลย ใช่น้ำมันจะลดใช่
น้ำลอดอย่างเงี้ยฮะ
น้ำรอดมาแล้วก็น้ำตกก็มาโชว์ข้างหน้าอีกที
รอดนี้เหรอคะ
ไม่ข้างบนนี่ ตรงนี้มันจะมียกขอบอีกไงเพราะว่ามันจะมีอ่างน้ำไง
อ๋อจะมีตรงนี้ใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกคล้ายๆเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่ามันบ่อมันเป็นคนละแบบกัน แต่ในเรื่องความปลอดภัยกับความสะอาดทำความสะอาดได้ง่าย
จัดการขี้นกได้ง่าย
ใช่
และใบไม้
พอปีน้ำตกปุ๊บลานในนี้ก็จะใช้ประโยชน์ได้จะนั่งประชุมอะไร
พอ
เฮ้ยอย่าลบอย่าลบ
ปิ ดน้ำตกปั๊บนกมันก็มาอยู่เลย
มีออร่าหลังฟังธรรม
มีพลังงานสูง
พลัง
สังเกตได้ จากที่นั่ง เดี๋ยวเราจะไปส่องที่นั่งของแต่ละคนหลังจากเทศแล้วใครพลังแรงสุด
คนเปียกเปียกคน